สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ สวัสดีไปยัง FC MotoGP ฮะเจอกันอีกรอบครับ ทักทายทุกคนในรอบดึกแบบนี้รูปแบบของ Podcast นะครับ เดี๋ยวมาสรุปนะครับในเรื่องราวของ Shakedown Test วันแรกเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่องทางการรับชมบอกทุกคนเอาไว้เลยนะฮะ ตามจริงบอกไป 3-4 รอบแล้วเราว่าไม่สามารถที่จะรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องไหนทั้งนั้นแหละนะครับ ผมพยายามที่จะหาแล้ว ดังนั้นเราก็มารอสรุปพร้อมกันนะครับ โดยการฝึกซ้อมมันก็จะเสร็จสิ้นเวลาประมาณ 18:15 น.นะฮะ ตามเวลาในมาเลเซีย แต่ถ้าเป็นในบ้านเรามันก็จะเรียกว่า diff กันอยู่ 1 ชั่วโมง เอาง่ายๆว่าเวลาที่เขา test นะครับ เอาเป็นเวลาในประเทศไทยนะก็คือ 9 โมงถึง 5 โมง 15 นาทีนะครับ 17:15 นาทีประมาณสัก 6 โมงนะครับ ทุ่มหนึ่งไม่เกินนี้ เดี๋ยวเราก็จะรู้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง จากนั้นผมก็จะมาสรุปให้ฟัง โอเค ทุกคนเข้าใจตรงกันตามนี้เนาะ คนที่เร็วที่สุดในวันนี้ก็คือดานี่เปโดรซานะครับ test rider ของ KTM หมายเลข 26 นะฮะ ก็เป็นคนเดียวทั้งที่กดเวลาทะลุนะครับไป 159 ได้ นอกนั้นก็จะกดเวลาเรียกว่า 2 นาทีกันหมด เปโดรซานั้นก็กดเวลามา 1 นาที 59.233 ครับ คันที่ 2 ตามมาติดๆนะฮะ ก็คือช้ากว่าแค่ 0.15 วินาที นั่นก็คือ Pedro Acosta นะครับ rookie หน้าใหม่แต่เพียงผู้เดียวในฤดูกาลนี้ อันดับที่3โปเอสปกาโรฮะ ก็มาใกล้เคียงกันกับอคอสตาครับ ก็คือบวกไปแค่ 0.182 เท่านั้นเอง อันดับที่ 4 สเตฟานบาเดลนะครับ test rider ของทาง Honda ฮะ ก็บวกไปประมาณ 0.607 นะครับ ก็ประมาณครึ่งวินาทีกว่าๆเลยทีเดียว อันดับที่ 5 มิคาเรเพียโรครับ test rider ของดูคาติบวกไป 1.633 อู้นี่บวกค่อนข้างเยอะนะ อันดับที่ 6 คาร์ล คาสโตรนะครับ อันนี้เป็น test rider ของทางยามาฮ่าบวกไป 1.78 อันนี้โอ้เยอะขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ อันดับสุดท้ายลอเรนโซ ซาวาโดรีฮะหมายเลข 32 test rider ของทางอาปิเลียบวกไป 2.5 นะฮะโอ้โหบวกไปเยอะมากเลย ก็สรุปแล้วมีแค่ 7 คนนะครับที่ลงสนามไปในวันนี้ วันแรกก็เราอาจจะได้เห็นนักแข่งบางคนเนี่ยไป standby รอตั้งแต่เรียกว่าเมื่อวานนี้เอ๊ะทำไมไม่ได้ลงสนามกันไป สืบทราบมาว่านะครับทางฝั่งของยามาฮ่านั้นฟาบิโอ ควาตาโรอยู่ตรงนั้นแล้วอาเร็กรินส์อยู่ตรงนั้นแล้ว แต่ทั้งคู่รู้สึกว่าเหมือนจะกำลังยุ่งนะครับกับกิจกรรมถ่ายรูป เขาก็จะมีการถ่ายรูปเพื่อที่จะเอาไว้โปรโมทนะฮะ จะมีการเปิดตัวทีมที่มาเลเซียนั่นแหละนะครับ ก็ในวันที่ 5 นะครับ ก็คือยามาฮ่า Factory ก็จะเปิดตัวกันไป ดังนั้นก็เลยจัดกิจกรรมกันหน่อยนะครับในวันนี้ แต่เห็นแจ้งมาบอกว่านะฮะจะลงสนามพรุ่งนี้ว่าอย่างนั้นนะครับ ในส่วนของ Yamaha สรุปแล้วก็คือใช้สิทธิ์อยู่นะครับ ตอนแรกเราคิดว่าเอรินจะลงคนเดียวหรือเปล่ายังไงนะครับ แต่เจ้าแฟบก็ไปรอแล้วเช่นกันฮะ ในขณะที่ทาง Honda นั้นไม่ได้แจ้งมานะครับว่า นักแข่งตัวจริงจะลงไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะลงเพราะว่าลูก้ามารินีนั้นวันนี้ก็เห็นใส่ชุดลำลองชุดธรรมดาเนี่ยนะครับก็ไปดูอยู่ข้างๆสนามไปสังเกตการณ์นะครับ อันนั้นก็คือชัดเจนว่าแผนของ Honda กับ Yamaha ก็คือจะส่งนักแข่งตัวจริงเนี่ยลงอยู่นะฮะแต่จะเป็นพรุ่งนี้ครับ แล้วก็ KTM เป็นทีมที่ส่งนักแข่งเนี่ยลงหลายคนนะฮะเยอะที่สุดละ ก็แน่นอนนะครับว่าในส่วนของ Pedro Acosta นั้นเขาได้ลงตามสิทธิ์ของเขาแล้วเพราะว่าเขาเป็น rookie หน้าใหม่นะครับนักแข่งหน้าใหม่เนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ลง Shakedown Test อยู่แล้วครับ แต่ในส่วนของนักขับทดสอบนั้นดานี่เปโดรซาอันนี้ก็คือเป็นนักขับทดสอบที่เป็น ตัวเอกนะครับของค่ายอยู่แล้วเนี่ยก็จะต้องลงนะแล้วก็โปสปากาโรมายังไง มารอบนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะของนักแข่งนะครับ ก็คือโปสปากาโรนั้นไม่ได้เป็นนักแข่งเต็มเวลาแล้วเผื่อใครยังไม่ทราบบอกไว้ก่อนนะฮะก็คือเขามาในฐานะของทีมงานทดสอบครับก็ เห็นใส่เสื้อชุดโรงงานเลยนะครับทำให้ผมนึกถึงอดีตของเขานะครับในช่วงปี 2020 นะครับช่วงนั้นก็ใส่เป็นลักษณะชุดแบบนี้นะครับเบอร์อาจจะแตกต่างกันนะฮะ <coughs> ก็ลงสนามกันไป เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะฮะในรถของแต่ละค่ายแต่ละคันกันที่โดดเด่นน่าสนใจจนสังเกตได้ด้วยสายตาเนี่ยก็ เอาเป็นค่ายแรกเอาเป็นค่ายไหนดีเอาเป็นค่ายที่เร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือเป็น ของ KTM Gas Gas ดีกว่า เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า ชุด มันเป็นชุดแอโร่นะครับตัวใหม่ที่อยู่ในบังโคลนพูดยากนะว่าจะเป็นแอโร่ก็คือมันเป็นบังโคลนหน้านะฮะของ Pedro Acosta ตามรูปที่เห็นเลยนะครับ ลักษณะมันก็จะมีการทำเป็นช่องอากาศเข้าไป โอ้นะก็จะเพิ่มการไหลของอากาศให้มันโอเคขึ้นหรือว่าจะอย่างไรไม่ทราบนะครับสังเกตดูตามรูปก็จะได้เห็นกันเนาะ ถ้ามาดูในส่วนของทาง Honda รู้สึกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยทีเดียวนะฮะจนสังเกตได้ชัดเจนกว่าค่ายอื่นเลยนะผมว่าครับไม่ว่าจะเป็น ชุดแอโร่นะครับที่จัดเต็มทั้งข้างหน้าและก็ด้านหลัง เราจะเห็นนะครับเป็นตรงปีกมังกรนะฮะตรงท้ายเนี่ยโอ้นะฮะก็มาแบบโดดเด่นเลยทีเดียวละ แล้วก็ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับหลายๆคนแซวว่าโอ้นะครับนี่เป็นการ เรียกว่าเดินตามรอยของดูคาติหรือเปล่า มันก็ไม่ได้มีกฎกติกาที่ห้ามกันไว้ชัดเจนนะครับดังนั้นสามารถที่จะทำกันได้นะฮะ แล้วรถแข่งของ Honda นะครับถูกเคลมมาว่ามันเป็นรถที่น้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง8กิโลสเตฟานบาเดลก็บอกนะครับว่า เป็นรถที่ตอนนี้ชัดเจนว่าความเปลี่ยนแปลงก็คือมันคล่องตัวขึ้นนะฮะแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้น แต่ดีขึ้นก็ เวลาก็ยังช้ากว่ากลุ่มหัวแถวอยู่ในประมาณ 0.6 วินาทีกันเลยทีเดียวนะฮะ ในขณะที่มิเคเล่ เพียโรนะครับของดูคาติก็มาไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักนะครับในตรงนี้นะฮะก็มาพร้อมความเสียเปรียบเลยนะเพราะว่าดูคาตินั้นก็ จะมียางทดสอบเนี่ยน้อยนะครับเมื่อเทียบกับค่ายอื่นๆโดยเฉพาะเทียบกับแรงดีของทาง Yamaha และก็ Honda ซึ่ง Honda นี่ก็ได้สิทธิ์นะครับในการเลือกยางทดสอบเนี่ยถึง 220 เส้นในขณะที่ดูคาตินั้นจะได้แค่ 170 เส้นครับ มาในส่วนของ Yamaha อันนี้รู้สึกว่าจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับเท่าที่ดูในรูปนะฮะอาจจะไม่ นี่สักเท่าไหร่ดังนั้นนะครับก็รอดูว่าพรุ่งนี้ในส่วนของ นักแข่งตัวจริงเข้าลงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับจะเรียกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนกว่านี้ไหมก็ต้องคอยสังเกตช่วยๆกันดูเนาะ มาในส่วนของทาง <coughs> อาพิเลียนะครับวันนี้ลอเรนโซ ซาวาโดริแม้ว่าเวลาจะบวกไปค่อนข้างเยอะนะครับคือช้ากว่ากลุ่มหัวแถวอยู่ประมาณ 2.5 วินาทีเนี่ย เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่า เป็น fairing นะครับด้านหลังเนี่ยโอ้โหชัดเจนนะครับมันจะออกแนวออกแบนๆบานๆออกด้านข้างหน่อยนึงนะครับสำหรับนี่เป็น ชิ้นส่วน Aerodynamic ที่เรียกว่าอาจจะต้องเก็บข้อมูลนะครับมาเพื่อที่จะดูว่าแรงกดมันจะเป็นยังไงมันจะต้านลมต้านอากาศมันจะเพิ่มความนิ่งแก้ปัญหาเรื่องอาการท้ายปัดหรือยังไงไม่ทราบนะครับรวมทั้งด้านหน้าก็มีนะฮะก็ถือว่า มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรแม้ว่ามันจะมาด้วยนะครับคาร์บอนดำทะมึนไปหมดเลยนะฮะแต่ก็สังเกตเห็นได้นะครับว่ารถ Aprilia กับรถ Honda นั้น รู้สึกว่าชิ้นส่วนแอโร่นั้นจัดหนักจัดเต็มกันมากนะฮะ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่จะเล่าในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงนักแข่งน้องใหม่แต่เพียงผู้เดียวในปีนี้อย่าง Pedro Acosta ซึ่งทำเวลาได้อันดับที่ 2 ก็คือ ช้ากว่าดานี่เปโดซ่าแค่ 0.15 ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นได้อย่างน่าสนใจแต่นะครับในส่วนของ หัวหน้าทีมเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าฝากไปถึงแฟนๆฮะว่าอย่าตั้งความหวังอะไรไว้สูงนักกับอคอสตา นะครับหัวหน้าทีมบอกว่ารถแข่ง MotoGP ในทุกวันนี้มันแตกต่างจากเมื่อ10 ปีเนี่ยไปเยอะนะครับโอกาสที่คุณจะขึ้นมาแล้วคุณจะสามารถที่จะแบบว่าสู้เพื่อโพเดียมได้ทันทีเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งรถในทุกวันนี้มัน จะต้องเรียนรู้เรื่องของระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะดูปุ่มอะไรต่างๆมากมายก่ายกองเนี่ยนะครับจะต้องทำความเข้าใจจะต้องให้เวลาดังนั้นเราควรที่จะให้เวลากับเปโดรเขาเนี่ยพอสมควรหน่อยอย่าเพิ่งเร่งรีบอย่าเพิ่งไปบีบเด็กเกินไปนะฮะแล้วก็เป้าหมายที่ทาง หัวหน้าทีมตั้งไว้ก็คือบอกว่า ต้องการแค่ติดใน top 10นะก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับดังนั้นก็รอดูนะฮะว่าเป้าหมายของทางแก๊สแก๊สนะครับกับเจ้าหนูหมายเลข31อดีตแชมป์โลก Moto2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในปีแรกในฤดูกาลแรก ย้ำนะครับพรุ่งนี้นะฮะจะลงสนามเนี่ยก็คือเวลาในบ้านเราประมาณ 9 โมงถึง 17.15 น.นะครับก็รอดูกันนะครับว่าจะออกมายังไงแต่ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันไม่มีการถ่ายทอดตรงไหนนะฮะทุกคนดังนั้นก็อาจจะมีภาพมีอะไรนะครับที่ทาง Official หลักเนี่ยเขาเอามาหรือแม้กระทั่งในส่วนของทางต้นสังกัดของนักแข่งนะฮะที่ จะสามารถเอาลงมาได้โดยที่ไม่ได้ว่าผิดข้อกำหนดของทางผู้จัดเขาเนี่ยแต่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ มากมายก่ายกองนักนะฮะเราจะไปคาดหวังว่าคงจะแบบว่าได้ดูได้อะไรนะครับมีภาพมีอะไรหลุดออกมาเนี่ย ก็คือจะต้องรอเจ้าของเขานะครับเรียกว่านำเรื่องราวของตรงนั้นมาน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วพรุ่งนี้การทดสอบมันจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมแน่ๆครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปยามาฮ่าเองก็เตรียมนักแข่งเอาไว้แล้วนะฮะก็คืออันนี้นักแข่งเขาบอกมาแล้วนะครับว่าลงแน่นอนก็คือฟาบิโอ ควาตาโรแล้วก็อาเร็กลินส์นะครับจะต้องลงสนามไปเก็บข้อมูลใช้สิทธิ์กันให้เต็มที่ ในส่วนของทาง Honda เนี่ยอันนี้แม้จะยังไม่ confirm แต่ผมคาดว่าลงแน่ๆครับเพราะว่าลูก้ามารินีนั้นไป standby รอนะครับเป็นไปยืนเรียกว่าเก็บข้อมูลอยู่รอบสนามแล้ว ในวันนี้กันนะทุกคน แต่ทางส่วนของยามาฮ่าทุกทีจะมีทีมงานจากญี่ปุ่นมาแต่รอบนี้ยังไม่เห็นนะครับ สงสัยจะยังไงนะฮะแต่คงจะเก็บประหยัดยางเอาไว้หรือเปล่าเพราะว่ายางในการทดสอบเนี่ยก็ได้ มีโอกาสได้ใช้เยอะกว่าทีมอื่นๆเขานะครับ Honda กับ Yamaha เนี่ยก็จะใช้ยางเนี่ยประมาณ220เส้นกันเลยทีเดียว แล้วก็มีโอกาสได้ ทดสอบแบบส่วนตัว private test เนี่ยแบบไม่จำกัด ดังนั้นนะครับก็คือคงจะต้องบริหารจัดการเรื่องของยางตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอ้าวก็ค่อยมารอดูนะครับย้ำนะครับว่าเวลาในตรงนี้มันยังไม่ถึงที่สุดนะฮะทุกคนก็คือ สามารถที่จะกดเวลาลงไปได้อีกเยอะพอสมควรนะฮะรอดูกันนะว่าพรุ่งนี้ใครจะเป็นคนที่เร็วที่สุดนะครับจะมีใครมาเพิ่มมาเสริมอีกไหมนะครับนอกจากที่ผมเล่ามาเนี่ย test rider ก็ยังคง มีคนที่จะสามารถลงได้นะครับถ้าเป็นทุกทีอย่าง KTM เนี่ยยังไม่มานะครับโยนัสโฟเกอร์ก็ยังไม่มาก็รอดูกันต่อไปนะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับทุกคนนะที่ support กันนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกออเดอร์ที่สั่งซื้อสินค้า จากใน Shopee จากใน Lazada นะครับ สินค้าตัวไหนถูกตาโดนใจนะครับ ก็เล็งๆกันไว้เนี่ยเห็นผมโพสต์ผมแชร์ลิงก์เข้าไปจิ้มเข้าไปเลยนะครับ สะดวก Lazada สะดวก Shopee นะครับ หรืออยากให้ผมหาสินค้าตัวไหนให้เนี่ยก็สามารถแจ้งกันมาเลย เพราะว่านี่คือหนึ่งช่องทางที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้สนับสนุนผมนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นนายหน้าในการที่จะขายสินค้าพวกนี้นะครับ สินค้าก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ที่โพสต์ลงไปนะครับ ไม่ได้ว่าเอาแค่เฉพาะมอเตอร์ไซค์เฉพาะรถแข่งนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับ